สิ่งที่หนังสือพูดนะครับว่า why nation fail เนี่ยนะครับคำว่า fail ตรงนี้นะครับหมายถึงอาจจะใช้คำว่าไม่ประสบความสำเร็จมากกว่าล้มเหลวนะครับแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับคำว่ารัฐล้มเหลว นะครับตัวหนังสือเองก็ไม่ได้พูดถึงตัวอย่างที่ยกในหนังสือนะครับตัวอย่างที่ไม่ดีก็ไม่ได้แปลว่ารัฐล้มเหลวนะครับปัญหาคือว่าเวลาเราไปพูดเอาใช้คำนี้แล้วไปตีความว่ารัฐล้มเหลวนะครับผมว่ามันเป็น non starter เพราะว่าพูดปุ๊บคนก็จะมาเถียงกันเรื่อง definition ของรัฐล้มเหลวแปลว่าอะไรแทนที่จะมาเข้าใจถึงปัญหาที่กำลังเจอกันอยู่นะครับแล้วมาช่วยแก้ไขปัญหากันกลับมานั่งเถียงกันว่า definition วันนี้เรารัฐล้มเหลวแล้วหรือยังนะครับคือพูดง่ายๆคือเราอยากให้ประเทศประสบความสำเร็จนะครับก็คือมีการพัฒนาศักยภาพของประเทศเนี่ยนะครับอย่างทั่วถึงและยั่งยืนถ้ามันไปไม่ถึงตรงนั้นเนี่ยมันก็คือล้มเหลวที่จะ achieve ตรงนั้นแต่ไม่ใช่ fail state ที่อาจจะพูดถึงการที่รัฐไปควบคุมทรัพยากรธรรมชาติเก็บภาษีอะไรพวกนั้นเราไม่พูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจใน definition เดียวกันแล้วก็นำไปหา solution นะครับหรืออย่างน้อยเป็นจุดประกายให้คน aware เรื่องเดียวกันว่า condition หรือสภาพแบบนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะยอมรับนะครับแล้วเราจะแก้ไขมันยังไงนะครับ